สวัสดีครับเจ๊เดียม จ้า
ว้าย
มาหัวกันคือเขาครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนะครับสวัสดี FC ทุกคนแล้วก็ ผู้ที่เขามาติดตามนะครับเขามารับชม มื้อนี้สิมาต่อบ่ได้มาดักไก่เด้อครับเด้อเพราะว่าต่อมันอยู่หลังขอกไก่เก่าเนาะครับเนาะ
ขอไก่
มื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเอานะครับแต่ว่าก็
นี่
ให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ
เบิ่งข้างตัวครับ
ทางต่อ
ชมกันไกลๆได้ครับ
ครับผม
ว้าว ชมกันไกลๆสวยๆเลยครับ
อ้างงามเนาะครับเพราะว่าก็ได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะครับเจ้าของที่เพิ่นก็ให้ต่อรังนี้มา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหมาเป็นหยังคือเฮาเนาะครับบ่ฮู้ว่าเฮาผีหรือเฮาคนเนาะครับเนาะเฮาอยู่บ่เซา บ่ได้มาลอยไกลเด้อครับมื้อนี้มาเอาต่อครับผม
เอา
ติดตามกันเนาะครับเนาะ
ทีมงานอุดแต่ได้ ถือไว้ถือไว้ด้วยถือไว้ด้วยถือไว้ด้วย
เออเน้นอยู่โดด
ถือไว้นั่นน่ะ
เอาจะเด้งหมดแล้ว
นี่
มึงออกมามันออกกาหม่อน
แมน นี่มอง รอสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไฟออกก่อน โอ้ยาบาดตา เริ่มตัดแล้วครับพี่น้อง
ยาวอยู่ด้วยงานมัน
เอาไปหุ่นละสุดหุ่นละ
จังปลูกง่าย
เอา
ห่วย
เอาตัด
โอ้ย
นั่ง
ไม่เห็นเลย
บ่เบิ่ง
ตัดได้ด้วย
บ่
เบิ่งบ่ดีเว้ย
โอ้ย
ได้เบิ่งพอ
เพิ่มดีออกแล้วเพิ่มดีออกโอ้ย
โอ้ย
เบิ่งตึง
ไม่เห็นเลย
มา
ปุ๊บ
นี่เนาะ
ค่อยๆบ่
ทำแม่น
โอ้
โอ้ยบ่ยาก
โอ้ ยว่างก็ว่างลงเลย
ถิ่มก็ถิ่มว่างลง
มึงกูมึงจับเอาเรื่องหามึง
อันนั้น
เนาะครับเนาะเบิ่ง้
โอ ย
ได้แล้วเนาะครับแต่ว่าถิ่มก็ถิ่มว่างลงโดด
วางเปลงหลวด
โอ้แม่นยังดอกซ้ำนี่
เนาะครับ
โอ้ยหุ่นโดกมัน
ผลงานก็สำเร็จเนาะครับเนาะ
โอ้ยแตกจะเบิ่งบ่ดีเปล่าไร
การแต่ว่าแตกเนาะครับ
เปล่าไร
แต่ว่าก็อย่าเบิ่งทางมันแตกเนาะ
เจียเหลี่ยม
ถือว่างามอยู่ครับมื้อนี้
บ่แต่ว่ามึงหามันดีเว้ย
ที่ไป
ที่เบิ่งงานพอที่บ่ถือกัน
ครับผม
ไปเดี๋ยว
นะครับแต้มแรกแล้วก็ไปติดตามอีกเนาะครับ
ไปผูกกัน
ไอ้ร่างสองร่างสามแล้วก็
ไป
เดี๋ยวคอยติดตามไปตอนที่ผูกเนาะครับเนาะ
จับ
โอเคไป
แล้ว
ครับ
มันงอแงงอแงซื้อ เอาปีนออก ปีถุงออก
โอเค
ไปครับพี่น้องเรียบร้อยครับ เสร็จไปอีกหนึ่งแต้ม ไปเดินทางไปต่ออีก ด้วยความลำบากจากทีมงานครับ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เอา ปลอดภัยเอาจานเยี่ยม
บ่แตกหรอกมันแตก
บ่แตกครับสวยงาม เบิ่งแม่มันอยู่
ไปไว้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 ทำดีได้
มันแตกเนาะ
ทำดีได้จานเยี่ยมนั่นเพาะเดียนเซยมึง
นี่ครับเป็นแต้มที่สองครับมื้อนี้ เดี๋ยวคอยติดตามแต้มสามเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็แต้มสองแล้วครับ
แม่นเริ่มเปื่อนนะครับ
ก็ เริ่มฟื้นแน่แล้วครับ
เริ่มเปื่อนแน่แล้ว
เดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะครับเดี๋ยวจะเอาไปไว้เนาะครับเนาะกับบ่ไกลปานใดครับ
โอเค
ไปติดตามห้างที่3กันครับ
โอ้ยเอาอยากเอาซ่าพี่น้องเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิดเห็นบ่นี่
การเดียวว่าพูดแล้วมึงเงือมึง
เหงื่อออก
ไก่เงือ
มื้อนี้พบพอกันคือเก่าครับกับทีมงานหมานเด็กในครับผมพอกัน
ห้างที่3 ครับห้างนี้
ผู้ระแม่ครับบ่หลายครับ
ห้างที่3
ครับผม เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนเนาะครับ คอยพอกันใหม่เนาะครับ
พอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แมนครับผมแต่ว่ามื้อนี้เอาหยากเอาซ่าหลาย
มื้อนี้คือสิได้
ครับ
ห้างที่3นี่นะห้างเป็นห้างสุดท้ายแล้วครับ
แต่ว่ามื้อนี้แม่ก็จูดตายหลายเนาะครับเนาะ หมอแบตก็ตายเพราะหมอแบต โอ
อาจารย์แอม
้ เหงื่อก็แตกออก
เอา บอกเอาพี่น้องมันเนี่ยได้รับห้างนี้
เอาสำหรับห้างนี้เนาะครับเนาะก็คอยพบพอกันห้างใหม่เนาะครับเนาะผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แก้ว